กล่าวสวัสดีเราโจรสลัดเราเจเทพโจรสลัดเราพลเลขเราเผ่ามังกรฟ้าเราเผ่าเงือกเราเผ่าคนยักษ์เราเผ่าจาและราชาโจรสลัดกันด้วยเนี่ยวันนี้พบกับผมเอียวในช่อง DeWW X300 กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ One Piece Legendary มีอัปเดตใหม่จากคลิปที่แล้วที่ผมได้อ่านไปนะครับผมมันเป็นอัปเดต เจ็ดจุดห้าจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้าจุดห้า ซี ใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับเขาได้อัปเดตเป็น เจ็ดจุดห้าจุดหก แล้วนะครับถึง เจ็ดจุดห้าจุดหก ซี นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูในดิสกันก่อนนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับนี่นะเป็นอัปเดต เจ็ดจุดห้าจุดหก นะครับผมขอรวบให้เลยแล้วกันนะครับมันเป็น เอ็น พี ซี ตัวเมื่อวานนะครับที่ผมได้อัดคลิปไปนะความสามารถของมันคือรับ quest ได้แล้วเนี่ย quest ทำแล้วจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะอ่าของหน้านี้นะเห็นไหมที่มันเป็นหน้าข้างล่างครับผมอ่าหน้าข้างล่างที่มันเป็นแบบว่าที่มันเขียนว่าศูนย์เลเวลอะไรของมันนะครับผมแล้วถ้า level up เราจะได้หนึ่ง point นะครับผมหนึ่ง point นี่เราสามารถเอาไปอัพค่าพลังเสริมได้นะผมขอเรียกว่าค่าพลังเสริมแล้วกันนะครับผมแล้วอีกอัปเดตต่อมาเนี่ยครับข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นอัปเดตการแก้บั๊กต่างๆผมจะไม่ขอพูดนะเพราะว่ามันมันเป็นแค่การแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับผมเรามาดู เอ็น พี ซี รับ quest กันดีกว่านะนี่ครับเราเดินลงมาเลยตรงนี้ครับเราสามารถกดรับ quest ที่มันได้นะครับมันจะมีภารกิจแตกต่างกันนะอันนี้ผมรับมาแล้วนะครับนี่ครับให้กดตรงนี้นะ accept quest นะครับแล้วเราก็จะได้ quest มามุมนี้นะอันนี้ผมให้สังหารโวกุลนะอ่าภารกิจจะแตกต่างกันนะครับบางคนก็จะได้ quest มี quest นะอันนี้มี quest นะบางคนจะได้ quest แตกต่างกันมากเลยนะมี quest ส่งกล่องตกปลานะที่ผมเจอมานะส่งกล่องตกปลาฆ่า monster ต่างต่างๆนะแล้วก็ทำ damage ใส่คนอื่นนะครับหาเงินตามจำนวนนะครับที่ผมเจอมานะครับประมาณนี้ที่ผมเจอนะอืมแล้วเรา quest หนึ่งครั้งเนี่ยครับต้องรอสามสิบนาทีนะครับประมาณสามสิบนาทีนะได้ทุกอย่างแล้ว quest ครั้งหนึ่งจะมีสาม quest นะครับคือยังไงใช่ไหมครับคือ quest เนี่ยสมมติผมทำ quest อะไรนี้เสร็จไปนะมันจะเพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะไปอันนี้ผมให้คิววัวกุลใช่ไหมโอเคไปครับเดี๋ยวเราจะไปคิววัวกุลกันเลยดีกว่านะครับคิววัวกุลสามตัวนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่า quest เนี่ยระดับความยากมันจะเพิ่มขึ้นไปนะครับระดับความยากและจำนวนนะครับจำนวนคือจำนวนที่เราต้องทำ quest นะครับผมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอันนี้เป็น easy อยู่นะครับมันจะมีอยู่สาม quest นะครับในหนึ่งอันที่เราไปรับมานะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับจะได้เข้าใจกันนะนี่เลยนี่นี่นี่เดี๋ยวเราให้ฆ่าวัวกุลนะ quest จะไม่เหมือนกันนะครับฆ่ามอนต่างๆนี่คือแล้วแต่มอนนะว่าเราจะฆ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแบบถ้ามันให้ quest มาฆ่าหมูป่าไอ้ตรงหมูตรงกังหันลมก็มีนะครับแล้วแต่ว่าจะกี่ตัวนะครับผมว่าใครจะได้กี่ตัวนะครับไอ้นัดนัดเคยรับ quest มาแล้วนะครับผมได้สามสิบกว่าตัวแต่นัดได้สี่สิบกว่าตัวเลยนะมันจะต่างกันมากเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องฆ่าไอ้บอสนี่ไปสักสามตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ quest นะครับ quest อันนี้นะครับพอเราทำแล้วใช่ปะเราสามารถยกเลิกได้ด้วยนะครับอ่าเราสามารถกดยกเลิกได้นะครับกดยกเลิกมันจะขึ้นว่า new mission นะครับเป็น quest อันใหม่นะครับเราสามารถกดได้นะครับแต่ว่าเราต้องรอสักพักหนึ่งนะถึงเราจะข้าม quest ได้นะครับถ้าขึ้นว่า new mission เนี่ยเราสามารถกดข้าม quest ได้นะครับนะครับถ้าเราแบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะทำ quest นี้เฮ้ย quest นี้ยากเกินไปนะครับเราก็สามารถกดข้ามได้นะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าข้าม quest ยังไงนะอ่าเดี๋ยวอันนี้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม ว่าอันนี้เวลจะ up หรือเปล่าไม่น่าจะ up นะแล้วเวลาเราเวล up นะครับเราจะได้ point หนึ่ง point ใช่ไหมครับแล้วถ้าเราได้หนึ่ง point ครับ เราก็จะขึ้นรูปดาวแบบนี้นะอ่าเป็นไงเท่ปะเออ โอ พี แอล ไม่เคยมีแบบนี้เลยนะเราก็จะขึ้นรูปดาวแบบนี้ครับหนึ่งนะครับถ้าเราเลเวลสองก็จะขึ้นเลเวลสองนะครับถ้าขึ้นเลเวลสามก็จะขึ้นเลเวลสามนะครับถ้าเป็นเลเวลแปดก็จะขึ้นเลเวลแปดนะครับก็จะตามเวลไปเลยนะครับว่าเราจะขึ้นเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอันนี้สองทับสามใช่ไหมนะครับเพิ่มนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นคิวโวกุลนี่เห็นไหมนี่ครับเวลเก้าแล้วนะก็จะหมุนแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็คิวโวกุลยี่สิบหกตัวเลยนะครับอ๋อมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับมันมี easy medium แล้วก็ high นะครับผม high ป่ะวะเออน่าจะ high นะครับผม อ่าน่าจะ high นะ high นี่น่าจะประมาณสี่สิบตัวเลยนะครับเราก็ต้องทำไปถึง high นะครับแล้วเรา quest ก็จะเสร็จนะครับแล้วเราก็ต้องรอไปถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเราจะรับ quest ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหรือว่าเราจะยกเลิก quest เลยก็ได้นะครับตอนนี้ point ผมมีเก้า point แล้วนะครับผมและค่าพลังเสริมพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูกันเลยนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับอัพแล้วได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป ครับผมต่อมานะอันนี้นะครับเป็นค่าเสริมพลังที่ผมจะมารีวิวนะครับมีอยู่ด้วยกันสิบสายนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะอัพสายอะไรนะมันตันน่าจะประมาณสี่ร้อยหกสิบห้า point นะเพราะว่าเนี่ย ผมเอามารวมกันแล้วนะมันได้สี่ร้อยหกสิบห้า point นะครับหรือว่าอาจจะตันแค่สามร้อย สี่ร้อยก็ทุกคนก็ลองฟาร์มเอากันเองนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ผมได้แค่เก้าเองนะน่าจะยากกันอยู่เนี่ยผมไปเดี๋ยวเราไปรีวิวอันแรกกันดีกว่านะครับผมอันแรกนะครับผมใช้ Google แปลนะครับผมหนึ่งเลยนะครับลดจำนวนความเสียหายจากอาวุธ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเวลนะครับตามเวลนี่คือถ้าสมมติเวลเราเยอะหรือเวลเราน้อยเนี่ยมันก็จะอยู่ตามเวลว่าเราจะโดนแรงหรือเราจะโดนน้อยหรือว่าเราจะอัพน้อยหรือหรือเราจะอัพมากนะครับผมลดจำนวนความเสียหายจากอาวุธนี่คือแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้นัดใช้โยรุโจมตีผมมาอ่ะนัดโจมตีมาเครื่องมากี้นะครับเดี๋ยวดูนะดู damage นะครับเห็นไหมครับ damage หกร้อย damage นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูนะครับอัพเก้าเวลเลยนะปึ๊บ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 อ่าแล้วให้นัดโจมตีมาอีกทีหนึ่งนะครับโจมตีมา นี่ครับก็จะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสองนะครับมันจะลด damage มานะครับเดี๋ยวผมลองแบบกดทีเดียวพอนะครับเผื่อไม่เห็นว่ามันลดเท่าไหร่อ่ะมาตีมาตีมาตีมา นี่ครับมันลดห้าร้อยแปดสิบแปดนะครับจากหกร้อยใช่ไหมครับถ้าเราอัพเยอะนะครับมันก็จะลดเยอะนะครับถ้าเรายิ่งมี point มากเนี่ยเราก็จะลด damage ได้มากเลยนะครับผมอ่าสำหรับอันนี้ก็ดีอยู่นะลด damage จากดาบนะครับผมเดี๋ยวลองลด damage จากคลื่นดาบดูนะครับอ่านัดเครื่องมาคิและคลื่นดาบเออเอาเอาอื่นดิโยรุมันชาร์จนานเลยเนาะเอาอื่นเอาอื่นโยรุชาร์จนานเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเอาอีก กี่ทีดีเอามาอ่ะกด Y มา Y มา เอามา เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงอีกทีนึงโอเคอ่ะอัพสักกี่ทีดีอืมอ่ะอันหนึ่งครั้งก่อนอ่ะมาโจมตีมาลองดูนะว่าขึ้นดาบลดหรือเปล่าเอ้ยขึ้นดาบไม่ลดเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นพ่อหนุ่มอ่ะมาโจมตีมาดิอัพแล้วเก้าครั้งเอ้ยขึ้นดาบไม่ลดนะผมขึ้นดาบไม่ลด damage นะโอ้เสียดายว่ะ <laughs> เสียดายว่ะอย่างนี้โยรุก็ปาดเข้าหน้าได้โดน damage เต็มๆเลยเนี่ยสำหรับอันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองเลยดีกว่านะครับอันที่สองนะครับเป็นลดจำนวนความเสียหายที่ได้รับจากความสามารถนะครับความสามารถคือน่าจะเป็นพลังผลปีศาจเออหรือว่าขึ้นดาบมาจากอันนี้วะอ่ะนัดลองซัดขึ้นดาบมาใส่พี่ดิขึ้นดาบขึ้นดาบขึ้นดาบอ่ะลองลองดูว่าอ่ะขึ้นดาบอาจจะมาจากอันนี้ก็ได้อ่ะลองดูอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงขึ้นดาบมาเอ้ยไม่ลดว่ะเฮ้ยไม่ลดว่ะงั้นใส่ skill มาหนึ่ง skill skill ผลปีศาจอ่ะนี่ครับดูไว้นะครับนี่นะอันนี้สองพันหนึ่งแล้วก็ติดพิษสองร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวผมลองอัพดูนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับปึ๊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 บอ่าอัพไปเก้าครั้งเลยนะครับนี่ครับจะเหลือสองร้อยสิบนะครับจากสองร้อยยี่สิบนะครับถ้ายิ่งอัพเยอะก็จะยิ่งลด <laughs> ลิ้นพันเลยยิ่งลดเยอะเนี่ยผมนัดลองใส่ท่าไฮด้าไปทีหนึ่งชาร์จนานๆเลยเออเครื่องมาคิดด้วยนะเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับเมื่อกี้สองพันหนึ่งใช่ไหมจะเหลือเท่าไหร่นะครับปึ๊บนี่ครับก็จะเหลือสองพันสี่นะครับผมกูจะตายไหมเนี่ยเออนะครับก็จะเหลือสองพันสี่นะครับสำหรับอันที่สองนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปอันที่สามนะครับผมอันที่สามนะครับลดจำนวนความเสียหายที่ได้รับจากฮาคิลงนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลนะครับผมอ่าความเสียหายจากฮาคิคืออะไรนะครับนัดเครื่องฮาคิแล้วก็ฟันดาบมาให้พี่หน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะนี่ครับถ้าหมัดก็ได้เออนี่ครับ หนึ่งพัน damage ใช่ไหมนะครับพอถ้าเครื่องฮาคินะอันนี้ส่งผลต่อฮาคิเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ลองกดดูนะครับนี่เลยอัพไปเลยต่อยมาต่อยมานี่ครับนี่นะนี่ครับก็จะเหลือเก้าร้อยห้าสิบสี่ damage นะครับผมจาก หนึ่งพัน นะ skill อันนี้นะครับที่สามนะครับค่าที่สามคือจะลดแค่ฮาคินะครับไม่ลดอย่างอื่นนะถ้าเขาเคลือบฮาคิแล้วโจมตีเรามาเราจะโดนลดลงนะครับจากฮาคิแต่ถ้าเขาไม่เคลือบฮาคิเราก็จะโดนเต็มแรงเลยนะครับผมอ่านะครับผมเดี๋ยวมาดูอันต่อมากันเลยดีกว่าครับผมอันต่อมานะครับเป็นเพิ่มความต้านทานความเสียหายโดยรวมของผู้ใช้นะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลนะครับอ่ะนัดลองโจมตีมาอะไรก็ได้นะครับผมแต่เออโจมตีมาอ่า หนึ่งพันนะครับแล้วผมลองอัพดูนะครับปึ๊บนี่นะอ่ะโจมตีมานี่ครับก็จะเหลือเก้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้เป็นค่าพลังป้องกันนะครับที่เป็นรูปโล่นะครับก็ลองไปอัพกันดูนะผมคิดว่าแถวเนี้ยอันนี้น่าจะคุ้มสุดนะเพราะว่ามันรวมทั้งหมดเลยนะอันนี้น่าจะรวมทั้งหมดเลยนะครับลองขึ้นดาบหน่อยขึ้นดาบหน่อยขึ้นดาบขึ้นดาบขึ้นดาบว่าจะลดไหมเอ้ยเออนี่ครับขึ้นดาบลดนะครับจาก หกพัน เหลือห้าร้อยเจ็ดแปดสิบสี่นะห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบสี่นะครับผมอันนี้อ๋อถือว่าดีอยู่นะอันนี้ดีสุดแล้วนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแยกอ่ะอันนี้ลดจากดาบอันนี้ลดจากพลังอันนี้ลดจากฮาคิอันแต่ว่าอันนี้รวมทั้งหมดเลยนะทั้งดาบทั้งอะไรด้วยนะครับผมผมคิดว่าอันนี้น่าจะถูกใจคนอื่นสุดแล้วเนี่ยครับผม มาผม อันต่อมานะครับเป็นอันที่ห้านะครับ ที่เป็นรูปหัวใจอันนี้นะครับผม อันนี้นะครับเพิ่มเลือดสูงสุดของผู้ใช้นะครับ คือต่อเลเวลเหมือนเดิมนะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลนะครับ ต่อเลเวลคืออย่างนี้นะ สมมติพี่กุ้งนะครับ พี่กุ้งพี่ออนฟ้าใสเนี่ยเขามีฮาคิประมาณห้าร้อยกว่าเนี่ยครับเขากดอัพทีหนึ่งอ่ะแปดสิบแต่ของผมดูนะ เดี๋ยวทุกคนดูของผมดูนะครับ อ่าของผมเนี่ยอัพทีละเจ็ดสิบห้านะครับ เหมือนถ้าเวลเยอะนะครับมันจะยิ่งอัพเยอะไปมากกว่านี้นะครับ แม่งโคตรโกงเลยนะอันนี้นะครับ จะเพิ่มเลือดนะ นี่นี่นี่ผมลองกดดูเพิ่มไปเก้าเลยนะครับ เลือดผมก็จะเป็น หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ไอ้เหี้ยโคตรเยอะนะ ดูดิ จาก หมื่นแปดพันแปดร้อย อ่ะ พออัพไปเนี่ย เห็นว่าทุกคนลองสังเกตที่เวลดูนะครับ หมื่นเก้าพัน เลยนะ ถ้าเล่นแบบ กับฮาคิแบบ หกร้อย เจ็ดร้อย นี่น่าจะเลือด เลือดน่าจะไปได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์แล้วนะ เออ มีประโยชน์มากๆ คือในแถบนี้มีประโยชน์สุดแล้วนะ เออ นี่ผม อันต่อมาเนี่ยครับ เป็นการฟื้นฟูเลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเลเวลเหมือนเดิมนะครับ อ่า ฟื้นฟูเลือดเร็วนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมลองกระโดดลงน้ำดูนะครับว่า เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เพราะว่ากระโดดลงน้ำผมกะเลือดไม่ได้ อ่ะ นัดลองปาดโยรุมา เอ้ย ไม่ปาดดิ ฟัน ห้าที อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เออ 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 พอ พอ นี่ครับ ทุกคนลองสังเกตหลอดเลือดนะครับ นี่นะ หลอดเลือดอันนี้คือช้าอยู่นะครับ นี่นะ ทุกคนลองสังเกตเอาเองนะว่าช้าหรือไวต่างกันไหมนะ เนี่ย เดี๋ยวผมรอให้เลือดมันเต็มก่อนนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะครับ นี่นะ อ่า ขึ้นทีละนิดนะ เดี๋ยวผมลองอัพฟื้นฟูเลือดดูนะครับ อ่ะ อัพไปเลยครับ เก้า ว่าไวไหม อ่ะ ตีมาห้าทีเหมือนเดิม ตีมา เออ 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 พอ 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 นี่ครับ เห็นไหม คือมันแบบไวมากนะ อันนี้คือไวอย่างได้เห็นได้ชัดเลยนะ อันมันจะช้าสักพักหนึ่งแล้วมันจะไปใช่ไหม ตอนที่เรายังไม่อัพนะครับ แต่อันนี้มันไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้นัดลองฟันอีกทีหนึ่ง อ่ะ ฟันมาเลย ปาดโยรุมาเลยเนี่ย ปาด ปาดมันเลย ปาดมันเลย ปาดมาเลย เออ เนี่ยครับ ลองดูนะ เห็นปะ คือมันขึ้นแบบ ขึ้นไปเป็นแถบเลยนะครับ เนี่ย มันขึ้นไปเป็นแถบ เป็นแถบ เป็นแถบไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยดูดิ เห็นปะ มันขึ้นไปเป็นแถบเลยนะ อันนี้ไวจริงๆนะ ไวแบบ ไวยังเห็นได้ชัดเลยนะ สำหรับอันนี้นะ เออ ไวจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปอันอื่นกันต่อเลยครับ อันต่อมานะครับ อันนี้จะเพิ่ม speed ของเรา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความคล่องตัวความไวนะครับ แบบการ warp การโซการบินนะ แต่ผมได้ยินมาว่าเป็นการบินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองบินธรรมดาดูนะ อ่ะ ลองบินธรรมดาไปถึงเกาะตรงนู้นดูนะครับ ว่าจะช้าหรือเปล่า Gravity นี่ช้าอยู่แล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าไวอยู่นะครับ Gravity อ่ะ เดี๋ยวผมลองอัพดูนะครับ ทุกคนลองแยกแยะเอาเองนะ ผมก็แยกไม่ออกจริงๆว่ะ อ่ะ อัพไปเลยเก้า อืม อ่ะ ลองบินดูนะครับ นี่นะ ผมเห็นน้องในดิสเขาบอกมาว่าแอดมินมาลองให้ดูแล้ว ผลฟีนิกซ์บินอย่างไวเลย น่าจะเกี่ยวกับการบินนะครับผมเนี่ย นะ มาเดี๋ยวให้นัดลองบินแข่งกับผมมา มานัดมา อันนี้ผมอัพเก้านะ นัดไม่ได้อัพอะไรเลยนะ มา สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไป ไปดิ เออ เออ เอา <laughs> ทำไมมันไวกว่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ทุกคนลองเอาไปอัพกันดูนะ อันนี้แค่เก้านะครับ ยังไม่เห็นผลมาก ลองอัพสัก เนี่ย อัพให้เต็มเลยนะครับ น่าจะไวอยู่นะ โอเคนะผม ไปดูอันต่อมานะครับ อันนี้นะเป็น damage จากอาวุธนะผม damage จากอาวุธของเรานะ อัน อันนี้เป็นของคนอื่นนะครับ แต่อันนี้ของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่ะ ของเราจะเพิ่มขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ลองฟันนัดดูนะครับ อันนี้เก้าร้อย damage ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพดูนะครับ อัพไปเก้าครั้งเลย อ่า อัพเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ลองฟันเขาดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเก้าร้อยสามสิบสองนะครับ อ่าเก้าร้อยสามสิบสองเลยนะ อันนี้ขึ้นดาบมันพันหกใช่ป่ะ เดี๋ยวลองดูขึ้นดาบจะเพิ่มไหม ขึ้นดาบไม่เพิ่มอีกแล้วนะ เออทำไมเพิ่มขึ้นดาบวะ ถ้าเพิ่มขึ้นดาบนี่อย่ารู้น่าจะโกงนะครับผม อันนี้ไม่เพิ่มขึ้นดาบนะครับ แรงมากใช้ได้นะครับ ถ้าอัพเต็มนี่คือแรงมากนะ มันนับได้เท่าไหร่ ห้าสิบเลยนะ ถือว่าแรงอยู่นะครับ ถ้าอัพห้าสิบเต็มนะครับ อันต่อมาเนี่ยครับ ลดเวลาในการ cooldown นะครับ cooldown ของท่า อ่า ท่าชแวบของเราเนี่ย ท่าเนี่ย เออ ท่าโซของเราเนี่ยครับ เท่าไหร่วะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์จุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เออ ใช่นะครับ นี้นะครับ อัพได้ร้อยครั้งเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองโซดูนะครับ เนี่ย มันจะท่านี้นะครับ ท่านี้จะไวขึ้นนะ อันนี้ อันนี้คือปกตินะ อันนี้คือปกติ ปกติก็ไวแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองอัพดูนะ ถ้ากินกับสายฟ้าและโซนน่าจะไวอยู่นะครับ ถ้าอัพอันนี้เป็นร้อยหนึ่งนะ โปรเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ครับ ไปเลยครับ ลองดูนะว่าไวหรือเปล่านะ ลอง ลองสังเกตกันเองนะ ผมว่าไวอยู่นะครับ มันน่าจะไว ไวหรือไกลอยู่วะ ไวหรือไกลวะเนี่ย ไม่น่าจะไกลนะ แต่น่าจะไวนะครับ น่าจะไว นี่ไง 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 ทุกคนลองสังเกตเอาเองนะ อันนี้แค่เก้านะครับ ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าอัพไปถึงตันเนี่ยผมน่าจะตายห่าก่อนนะวันนี้ เออ นะครับ นี่ก็น่าจะไวนะ น่าจะไวเพิ่มนะ คงเขาไม่หลอกดาวแล้วหรอก เออ แล้วผมไป เดี๋ยวเราไปดูอันต่อมานะครับผม อันต่อมาจะเป็นเหมือน เหมือนคล้ายๆกับอันนี้ครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากโซกลายเป็น dash แทนนะครับ dash อัพได้แค่ยี่สิบห้าครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง dash ธรรมดาดูนะ นี่ครับ dash ธรรมดานี่ครับ ก็จะไปไกลนะครับ แต่ว่าช้านะครับ มันช้านะ อันนี้คือช้ามากนะครับ อันนี้คือช้ามากนะ ผมกด E รัวๆแล้วนะ อันนี้คือช้ามากนะครับ เดี๋ยวลองอัพดูนะครับว่าจะไวหรือเปล่านะครับ เออ ผมไม่รู้นะว่าไวหรือไกลอ่ะ แต่น่าจะไวนะครับ ไป นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวลองดูนะ <laughs> ว่าผมไปถึงไหนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเรากดไปเรื่อยๆนะ แข่งกับนัดดูนะครับ เห็นปะ นัดก็น่าจะช้ากว่าผมนะ อันนี้ไวนะ รู้สึกได้เลยนะว่าไวนะครับ อันนี้คือผมรู้สึกได้เลยนะครับ เพราะกดแป๊บเดียวมันขึ้นสูงมาก เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้น่าจะสูงหรือสูงหรือไวเนี่ย ลองดูดิ <laughs> โคตรสูงอ่ะ สูงมาก สูงจริง ดูดิ ดูครับผม เดี๋ยวผม dash ไปเรื่อยๆเลย dash ไปเรื่อยๆ dash ขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ dash ไปเรื่อยๆ dash ไปเรื่อยๆ dash ไปเรื่อยๆเลย นี่แหละครับ ดูดิ เหี้ยอย่างสูงเลยอะ ดีครับทุกคน อันนี้คือหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะ มีสิบ สิบค่าสิบพลังนะครับ ทุกคนก็ลองเลือกอัพกันเอาเองนะครับ แต่เกาะนะ ผมแนะนำให้เป็นอันนี้นะครับ เกาะกับเนี้ยเนี่ยเกาะกับค่าพลังผลวิสาจเนี่ย แล้วก็เลือดนะครับ น่าจะมีประโยชน์สุดแล้วนะครับ ฮาคิไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ อืม แต่โซเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ผมมีประโยชน์สุดนะ น่าจะอันนี้ นะครับ ค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับ พลังของผลวิสาจนะฮะ อันนี้เลือด แล้วเลือดฟื้นฟู แล้วก็เกาะนะครับ แล้วก็อันเนี้ยโซกับแดดเนี่ย แล้วก็บินไวเนี่ย คือน่าจะสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่าอาวุธมันมันปาดแล้วมันไม่เพิ่มครับ มันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง DeWW X300 ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะ เพราะว่าไปหาเพื่อนเล่นไปหาผมได้นะ ผมนั่งอยู่ Discord เกือบทุกวันนะครับ ถ้าผมไม่ติดไปไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อดิวนาโตะด้วยนะครับ ในกลุ่ม DeWW X300 เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปครับ บ๊ายบายจ้า